ว้าวเจอไม้สวยๆอีกแล้วนะ ร้านสวนน้อยๆข้างบ้านฮะมีไม้สวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะ นี่ฮะลายสวยงามมากเลย นี่เป็นไม้ตระกูล ป่านสอนนารายณ์นะก็คืออากาเว่นะฮะนะ นี่ฮะ เป็นไม้วงของพวกป่านสอนนารายณ์ฮะจะมีหนามที่ปลายใบนะนี่ลักษณะของเขาจะอวบนะเนี่ยเนี่ยใบอวบมากเลย นะ แล้วก็มีลายสวยนะเนี่ยลายที่ใบเนี่ยสวยงามเหมือนกับการที่จะเอาอะไรมาขีดมาเขียนไว้ฮะนะ เนี่ย น่าเลี้ยงฮะน่าเลี้ยง ไม้นี้น่าเลี้ยงมากๆเลยรู้สึกว่าทนถึกมากๆเลยนะ อันนี้ชื่อว่าอากาเว่วิคตอเรียนะ เนี่ยกระถางมีทั้งกระถางใหญ่กระถางกลางกระถางเล็กนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้สี่ร้อยห้าสิบดูฮะดูลายสวยมากเลย นะเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ นะมากระถางนี้ กระถางเล็กเตี้ยแต่ว่าเราดูทรงพุ่มของมันนะใบของมันจะหนานะอันนี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบ แต่ถ้าใครใจเย็นๆนะอยากจะเอาไปเลี้ยงไว้นานๆนี่ฮะนี่มีเลย หนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอ้โหมีหน่อด้วย นะแต่ละต้นมีหน่อเลยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุ้มเลยฮะนี่มีหน่อตัวนี้มีหน่อตัวนี้ก็มีหน่อนะตัวนี้ก็มีหน่อโอ้ยสองหน่อด้วยนะ นี่ฮะ ไม้สวยๆน่าเลี้ยงนะน้าเล็กแนะนำเลย อากาเว่วิคตอเรียสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ